วันนี้เรามาไขข้อสงสัยกันค่ะเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์ของสาววัย ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ มันเป็นยังไงนะ หลายๆคนเนี่ยสงสัยกันใช่ไหมคะ บีมก็สงสัยเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับบีมเช่นเคยนะคะ กับบีมเรื่องลับที่ไม่ลับค่ะ หลายๆคนเนี่ยไม่กล้าที่จะมาพูดคุยเรื่องนี้กันนะคะ ด้วยความที่เป็นญาตินะคะ ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่เออเรื่องแบบนี้ค่ะ มันต้องคุยกับคนอื่น ถามคนอื่นที่ที่เขารู้จักเรา แล้วก็คนที่เขากล้าจะจะมาเล่าให้เราฟังใช่ไหมคะ เพราะว่าเอาจริงคนที่มาฟังคลิปเนี้ยมีใครบ้างที่ที่มีรู้จักกับคนวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไปแล้วสามารถคุยกันเรื่องนี้ได้ ที่เขาจะมาบอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ คือน้อยมากใช่ไหมคะอ่าก็มีพี่ที่รู้จักหลายๆคนนะคะ ที่เขาวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยมีคนที่ที่เขาแบบว่าเขาสนิทกับเราหน่อยเนี่ยแล้วเราก็บอกให้เราทำเราเราทำช่องแนวนี้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เขาก็ยินดีที่จะมามาให้เราสอบถามว่าเออเนี่ยแต่ว่ากว่ากว่าที่เขาจะยินดีเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าสนิทกับเขาในระดับหนึ่งนะเพราะว่าใครเขาจะมาเล่าให้เราฟังว่าเฮ้ยเขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าเราก็ได้ข้อมูลจากตรงนี้มานะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยบีมได้มาจากลูกค้าของบีมที่เขามาซื้ออาหารเสริมของบีมไปทานแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขากับแฟนเขาอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยบีมก็เลยเอาได้ได้ข้อมูลมาอ่าไม่มากก็น้อยแหละเอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะได้ทราบกันว่าเฮ้ยสาวๆวัยที่ห้าสิบปีขึ้นไปเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์เขามีความคิดยังไงแล้วร่างกายเขาเนี่ยตอบสนองตอบรับได้มากน้อยแค่ไหนอ่ะมาฟังกันจ้า ค่ะโอเคก็เกริ่นไปเยอะมากเลยนะคะทีนี้นะคะก็เรื่องเล่าของของคุณพี่วัยห้าสิบบวกขึ้นไปนะคะอ้าวบีมรวบรวมมาเนี่ยแล้วก็เอามาเอามาพูดเป็นแบบว่าสรุปให้ฟังคร่าวๆนะคะเพื่อที่จะมาไขข้อสงสัยกับคนรุ่นอายุน้อยกว่าที่อายุยังไม่ถึงห้าสิบปีขึ้นไปแล้วก็สงสัยว่าเออเซ็กในวัยห้าสิบปีมันเป็นยังไงนะคะเรื่องเล่าของพี่คนนึงนะคะอ่าคุณพี่เอละกันนะคะเขาก็จะบอกว่าอันนี้เป็นข้อมูลจริงนะคะอันนี้บีมพูดก่อนนะคะแล้วแต่คนเพราะว่าแต่ละคนร่างกายไม่เหมือนกันอย่างที่บีมบอกตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าร่างกายของคนวัยเนี้ยเริ่มมีโรคมารุมเร้าแล้วแต่ละคนร่างกายจะไม่เหมือนกันแต่บีมพูดในเคสของคนที่เขาร่างกายปกติดีนะคะปกติดีไม่ได้มีโรคแทรกซ้อนอะไรมามากมายนะคะแล้วก็ยังแข็งแรงดีแล้วเขาก็ดูแลตัวเองในระดับหนึ่งนะคะ อ่ะเขาก็จะบอกว่า เรื่องราวของเขาเนี่ยเขาอะเอ่อไม่ได้ไม่ได้มีอะไรกับแฟนนานนานมากๆแล้วก็คือหลักสิบปีนะคะคือพี่เขามีลูกสองคนมีลูกสองคนแล้วนะคะแล้วก็คลอดเองด้วยนะคะแล้วก็ด้วยความที่หลายๆคนเข้าใจกันว่าคนที่มีลูกแล้วอ่ะจะหลวมใช่ไหมเออเข้าใจกันแบบนี้แต่ทีเนี้ยพอบีมาฟังเคสของพี่คนเนี้ยเขาอ่ะเขาบอกว่าเขาอ่ะโอเคเขายังไม่ได้เลิกกับแฟนเขาอยู่บ้านเดียวกันแต่ว่าเขาไม่ได้มีอะไรกันมาเป็นสิบปีแล้วนะคะแล้วคือแฟนเขาก็น้ำหนักเยอะด้วยแล้วก็คนที่ผู้ชายที่มีอายุสี่สิบขึ้นไปแล้วน้ำหนักเกินมาตรฐานแล้วไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยจะเสื่อมนะคะทุกคนบีมบอกเลยจะเสื่อมแล้วก็พอไขมันพอกมากขึ้นเนี่ยเขาจะไม่สู้นะคะมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำไมคู่นี้ถึงไม่มีเพศสัมพันธ์กันนะคะแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าบีม แล้วพี่อ่ะก็แล้วแฟนพี่อ่ะอ่ะไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องในที่นี้คือไม่ได้ดูแลครอบครัวในเรื่องของการ support ทางด้านการเงิน ตอนนี้ทางฝ่ายพี่ผู้หญิงเป็นคนเป็นคนหาเงินเข้าบ้านนะคะ อย่างนี้ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะว่าผู้หญิงถ้าผู้ชายที่อยู่กับผู้หญิงแล้วผู้ชายไม่ได้ support อะไรผู้หญิงเลยแล้วก็มาเหมือนกับมาอยู่บ้านเดียวกันแล้วผู้หญิงเป็นคนทำทุกอย่างนู่นนี่นั่นให้ทุกอย่างผู้หญิงเขาจะเป็นคนที่เบื่อเอือมระอาแล้วเขาก็จะ เหมือนกับว่าฉันจะอยู่กับผู้ชายคนนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบประมาณนี้แต่ว่าคือแบบเลิกกันไม่ได้หรืออาจจะเพื่อลูกเพื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เขาก็เขาก็แบบไปมีแบบอ่ามีมีคนรู้จักสมัยสาวๆเงี้ย เผอิญว่ากลับเข้ามามาเจอกันมาพูดคุยกันแล้วก็ฝั่งนู้นเขาก็เพิ่งเลิกกับเมียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในที่นี้บีมไม่ได้บีมไม่ได้สนับสนุนให้ให้แบบมีกิ๊กหรืออะไรนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องเล่าเรื่องจริงพี่เขาก็บอกว่า ด้วยความที่เคยเคยชอบเคยชอบแต่ไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วก็กับสามีก็ เหมือนกันเลิกกันไปแล้วแหละแต่แค่อยู่บ้านเดียวกันไม่ได้แยกบ้านแค่นั้นเลยนะคะแต่ว่าเขาก็คือแบบแต่ว่านอนด้วยกันไหมก็ไม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเออ ก็มาเจอกับคนนั้นก็เลยบอกว่าเออมีมีกุ๊กกิ๊กมี something กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วก็คุณผู้ชายเขาก็เขาก็มีเปมีเปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือแบบ เหมือนกับคนเก่ากลับมาเจอกันอะหลายๆคนอาจจะมีเรื่องราวของสมัยหนุ่มสาวที่ที่แบบว่าเคยมีแฟนเก่าหรือมีคนแอบชอบอยู่แล้วก็ไม่ได้มาเป็นแฟนกันแล้วก็ต่างคนต่างไปมีครอบครัวแต่พอเริ่มมีอายุมากขึ้นต่างคนต่างเลิกกันหรืออะไรก็ตามแล้วแล้วก็ดันมาเจอกันแล้วก็มีการมาพูดคุยกันเราก็รู้สึกว่าชีวิตในช่วงนั้นมันขาดหายไปทำไมเราไม่คบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาเออมาคุยกันมามี something กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าผู้ชายเขาเป็นคนที่เซ็กจัดมากนะคะแล้วเขาก็ทำนู่นนี้นั้นอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เออ คุณพี่ก็โดนทักว่าทำไมของเธอเหมือนกับสาวๆเลยทำไมเธอฟิตจัง อะไรอย่างนี้บิมก็แบบจริงเหรอพี่ คือแบบพี่มีลูกแล้วไม่ใช่เหรอแล้วก็เขาบอกใช่น้องบีมแล้วพี่ก็คลอดเองด้วยบิมก็ แล้วมันไม่ได้คือเห็นบีมเข้าใจว่าคนที่คลอดเองมันจะหลวมมันจะแบบอะไรอย่างนี้บอกว่าบีม ร่างกายมนุษย์อ่ะ มันมันปรับตัวเองนะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้มีอะไรกับสามีมาเป็นสิบปีแล้วมันอาจจะแบบปรับแล้วพี่ก็ออกกำลังกายเออแล้วก็พี่ก็อาจจะกินอาหารเสริมผู้หญิงด้วยมั้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเคสกินอาหารเสริมผู้หญิงเนี่ยบีมด้วย ด้วยความที่บีมอ่ะ เคยเคยขายแต่ว่าบีมบีมยังไม่ได้ขายอาหารเสริมผู้หญิงแล้วแล้วบีมเอาไปให้คุณยายกินนะคะคุณยายบีมแปดสิบกว่าแล้วแล้วคุณยายบีมบอกว่าเฮ้ยมึงเอาอะไรมาให้กินทำไมมันมันมีเลือดออกเปิดกางเกงในแล้วก็เจ็บหน้าอกด้วยบีมก็แบบหึ เหรอจริงเหรอ อะไรอย่างนี้แล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นแค่ประมาณสองวันแล้วเขาก็หายไปมันเหมือนกับว่ามันช่วยขับอะไรที่เป็นสิ่งตกค้างออกแล้วก็เท่าที่อ่านสรรพคุณสรรพคุณเกี่ยวกับอ่าพวกพวกสมุนไพรที่ดูแลผู้หญิงอะค่ะมันจะช่วยในเรื่องของเพิ่มฮอร์โมนผู้หญิงเอสโตรเจนช่วยกระชับช่องคลอดช่วย เอ่อขับตกขาวพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้แบบฟื้นฟูภายในแล้วก็เพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงซึ่งเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนตามธรรมชาติ อันนี้จากข้อมูลที่บีมศึกษาเรื่องเรื่องของอาหารเสริมผู้หญิงมาด้วยนะ แล้วพี่เขาบอกว่าเขาอะ เขากินด้วยแต่เขาก็ไม่ได้กินบ่อยไม่ได้กินทุกวันแต่เขาก็ก็มีแบบว่าเออมีซื้อมากินบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ด้วยความที่เขาไม่ได้มีอะไรกับแฟนมาเป็นสิบปีแล้ว มันก็อาจจะทำให้ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มันมันกล้ามเนื้อมันจะหดเหมือนเดิมมั้งอะไรอย่างงี้บีมก็จริงเหรออันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ของบีมนะ เออทุกคนแล้วก็เขาก็บอกว่า แล้วเขาก็เล่า เล่าเรื่องราวว่าผู้ชายทำอะไรให้เขาบ้างอ่ะ คือคือจุดประสงค์ที่บีมเล่าเรื่องนี้นะบีมจะให้บีมต้องการที่จะสื่อว่าผู้หญิงวัยเนี้ยเอาเข้าจริงอะถ้าพูดถึงเรื่องเพศสัมพันธ์อ่า ไม่ได้ต่างอะไรจากจากคนวัยยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบเลยนะคะ คือถ้าไม่พูดเรื่องพูดถ้าไม่พูดถึงอายุ ร่างกายโรคภัย เขาก็คือมันก็คือเซ็ก ทั่วไปเลย แบบคนวัยอายุน้อยเลยแต่แค่ อ่าอาจจะมีในเรื่องของประสบการณ์ของทั้งฝั่งผู้ชายและผู้หญิงที่ประสบการณ์มากขึ้นในเรื่องของการใช้ท่านู้นท่านี้ท่านี้ไม่ชอบคือรู้ใจกันท่านี้ชอบท่านี้ไม่ชอบท่านี้ถึงจะเสียวท่านี้ถึงจะแบบว่าไม่โอเค อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะทำให้มันตื่นตื่นเต้นมากขึ้นการการที่จะ apply แบบกล้าใช้กล้าผู้หญิงก็มีความกล้ามากขึ้นเพราะว่าสมัยสาวๆไม่ได้กล้าขนาดนี้แบบตอนนี้คือแบบมีลูกแล้วมันก็คือมันมันมองเป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะคะเอาจริงที่ทุกคนมนุษย์ทุกคนควรที่จะต้องมีอยู่แล้วนะคะเหมือนกับฝรั่งทำไมทำไม mindset ของฝรั่งในเรื่องของเซ็กกับของทางฝั่งเอเชียไม่เหมือนกันฝรั่งมองว่าเป็นเรื่องปกตินะคะอะไรอย่างนี้เลยพี่เขาก็ก็เล่าให้ฟังอะว่าทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบีมไม่ไม่ไม่อยากที่จะเอามาพูดเป็นเหมือนกับว่า อ่าบีมพูดแค่ให้ให้ให้บีมแค่ต้องการสื่อให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยมันก็คือเซ็กปกติของคนทั่วไปนั่นแหละนะคะ หลายๆคนก็บอกทำไมทำไมแฟนถึงแบบว่าไม่ยอมมีอะไรด้วยอ่ามันก็ถ้าทางทางฝั่งผู้หญิงทำไมถึงไม่ยอมมีอะไรด้วยบางคนเกี่ยวกับเขามีปัญหาทางด้านร่างกายอ่าหนึ่ง และผู้หญิงหนึ่งผู้หญิงไม่มั่นใจในเรื่องของสรีระรูปร่าง สองผู้หญิงอาจจะเป็นโรคอะไรทางทางเพศสัมพันธ์หรือช่วงเวลานั้นร่างกายไม่พร้อมหรือมีประจำเดือนหรือช่วงนั้นมีกลิ่นแล้วก็ไม่อยากให้แฟนได้กลิ่นหรืออาจจะมีตกขาวมีเชื้อราหรือคันในช่องคลอดเป็นไปได้หมดเลยค่ะหรือถ้าคนวัยห้าสิบปีขึ้นไปบางคนเริ่มเริ่มเจ็บเข่าบางคนน้ำหนักเยอะ นะคะอะไรพวกนี้มันก็ทำให้ร่างกายไม่ตอบสนองกับท่าเซ็กท่านูนนี้นั้นอะไรแบบนี้ค่ะหรือบางคนถ้าสี่สิบห้าปีขึ้นไปบางคนช่องคลอดเริ่มแห้งแล้วก็ยังไม่รู้วิธีการที่จะดูแลตัวเองเอ่อไม่ได้กินอาหารเสริมเอ่อไม่ได้ดูแลผิวพรรณ ร่างกายคนเราเมื่อฮอร์โมนเอสโตรเจนพออายุมากขึ้นฮอร์โมนเอสโตรเจนก็คือฮอร์โมนเพศหญิงลดน้อยลงแล้วไม่ได้กินเสริมเข้าไปมันก็จะทำให้ช่องคลอดแห้งด้วยน้ำหล่อลื่นไม่มาพอคนมีโดนมีการสอดสายเข้าไปปุ๊บมันจะทำให้เจ็บพอเจ็บแล้วบางคนมันถลอกเป็นแผลพอมันเป็นแผลมันเจ็บปุ๊บก็ไม่ไม่อยากไม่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 ชอบไม่อยากมีเพศสัมพันธ์เพราะว่าถ้าคุณสอดสายเข้ามาปุ๊บฉันเจ็บฉันก็ไม่มีอารมณ์อะไรแบบนี้ค่ะมันมีหลายเหตุการณ์มากเลยที่เป็นอุปสรรคนะคะแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของถ้าบุคคลคนนั้นร่างกายยังพร้อมยังสมบูรณ์แข็งแรงดีดูแลตัวดูแลตัวเองทานอาหารเสริมดูแลสุขภาพออกกำลังกายร่างกายดีปกติเลยเนี่ย ถ้าพูดในเรื่องของเพศสัมพันธ์เนี่ยไม่ต่างอะไรกับคน รุ่นอายุน้อยๆอย่างพวกเราเลยค่ะทุกคนนะคะบางคนเซ็กจัดด้วยเท่าลูกค้าที่บีมลูกค้าบีมอ่ะ มีอยู่แบบหลายๆคู่ที่ที่ทั้งหญิงและชายชอบในเรื่องของเซ็กแล้วก็มาซื้ออาหารเสริมกับบีมแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำแล้วก็บอกว่า เมียชอบแฟนผมชอบมากเลยโหยผมเอ้ยยิ่งกินมันยิ่งแบบว่ามันแข็งอะมันแข็งมากเลยน้องบีมอะไรอย่างเงี้ยอ่าหลายๆคนก็พูดแบบนี้นะคะบีมก็ดีใจด้วยที่ที่คุณมีความสุขในเรื่องของของอ่า อ่าเรื่องของบนเตียงนะคะเพราะว่าถ้าบีมขายของแล้วลูกค้าบีมมาซื้อกับบีมแล้วรู้สึกไม่ประทับใจบีมก็ขายของไม่ได้บีมก็จะโดนด่า ใช่ไหมเพราะว่าบีมทำเอาหน้าตัวเองออกสื่อแบบนี้มาแล้วทุกคนเห็นหน้าบีมรู้สึกมั่นใจ แล้วก็อยากที่จะซื้อของกับบีมแล้วก็ถ้ามากินแล้วมันไม่ดีมันไม่ได้ผลเขาก็จะรู้สึกแบบไม่โอเคใช่ปะล่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วค่ะมีอีกหลายๆเคสนะคะที่ที่อันนี้เป็นเคสเรื่องเล่าเฉยเรื่องเล่าของพี่คนหนึ่งแต่ก็มีอีกหลายๆเคสที่บีมได้รู้มาว่าว่าเฮ้ยคนอายุวัยห้าสิบปีขึ้นไปอ่ะ เขาก็คือเขาแค่อายุเยอะทุกคนแต่ความคิดเขาอ่ะเขาก็คือ ยังอยู่ในช่วงเขาก็ยังแบบยังไม่ได้เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาแก่เขาแค่ใช้ชีวิตของเขาปกติเลยแต่แค่ช่วงปีมันเดินปีมันผ่านไปผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆร่างกายเขา เขาแค่อายุเยอะมากขึ้นแล้วทุกคนก็จะมองว่าคนห้าสิบปีขึ้นไปอะแก่ อ่ามีคอมเมนต์บีมไปอ่านพันทิปมาเนอะก็ คนที่เขาบอกว่าตอนที่เขาอายุสามสิบอ่ะเขาก็จะมองว่าคนที่อายุห้าสิบอ่ะแก่แต่พอเขาอายุสี่สิบและห้าสิบปุ๊บเขาก็จะรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้แก่นะเหมือนบีมอะตอนนั้นบีมอายุสิบแปดแล้วบีมมีพี่อายุยี่สิบหกมาจีบบีมอะบีมรู้สึกว่าพี่คนนี้แก่มากเลยทำไมมามาจีบฉันทำไมอย่ามายุ่งกับฉันคือแบบคุณแก่แล้วแต่พอบีมอายุสามสิบห้าปุ๊บบีมกลับมองย้อนกลับไปว่าคนอายุยี่สิบหกอะโหเด็กมากเลยความคิดยังไม่โตเลยเพิ่งจะเรียนจบเพิ่งจะมาทำงานได้แค่สองสามปีเองอะไรอย่างเงี้ยบีมก็เลยแบบเออว่ะ บีมก็เลยเข้าใจคนอายุห้าสิบแต่บีมอะ เพิ่งจะสี่สิบกว่าเอออะไรเงี้ยค่ะบีมก็เลยเข้าใจคนที่อายุห้าสิบแล้วบีมก็เข้าใจคนที่ที่อายุ ยี่สิบห้า สามสิบอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราผ่านช่วงวัยนี้มาเรารู้เนอะว่าว่าแต่ละวัยมันเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เลยเป็นเรื่องเล่าให้ฟังว่าเออเนี่ย คนที่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ผู้หญิงที่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปน่ะ เพศสัมพันธ์เขาเป็นยังไงนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ได้ความรู้จากคลิปนี้นะคะ แล้วก็บางคนอาจจะเป็นความรู้ใหม่หรือบางคนก็รู้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าบีมก็คือมาเล่าให้ฟังสำหรับคนที่อายุยังไม่ถึง ห้าสิบ ปีขึ้นไปว่าให้คนที่เขา ห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยเขารู้สึกยังไงเขามีความคิดยังไงนะคะ แต่ว่าอะไรมาเป็นอุปสรรคของเขาแค่นั้นเองนะคะบีมก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็หวังหวังว่าจะเป็นสื่อบันเทิงสื่อความรู้ใหม่ๆให้กับหลายๆคนนะคะ หรืออาจจะเป็นที่แบบอ๋อฉันรู้อยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาฟังนะคะ ก็ฝากกดแชร์กดติดตามช่องบีมหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจอาหารเสริมก็ทักบีมมาได้นะคะ ไลน์ใต้คลิปนี้นะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ